อันนี้แขวนี่เคยเนี่ยอาจารย์พระหรือพระหรออย่างนี้ก็ไม่เรียกพระหรอกเรียกอะไรพร<า>ะอะไร <c oughs> พระอา <S <S จารย์อะไรอ่ะหลวงปู่เข็มหลวงปู่เข็มหลวงปู่เข็มแห่งวัดเทวิโต้ขว้างเป็ดนี่หลวงปู่เข็มนับถือมากอืหลวงปู่เข็มโอ้โหพูดแล้วขนเมาว์กดที่พุทธคุณน,นี่ตอนที่ท่านยังไม่มนนรณภาพหลวงปู่เข็มต้องการแสดง อาพีนิหารต่อหน้าติดยานุติดประมาณ3ามหมื่นกว่าคนทําไงบ้างอะ่ะกองไฟถ่ฟานแดงๆยาวประมาณ8เมตร8เมตรหลวงพูกเขมยกมือขึ้นมาพุทธัทงอารัตนนงังธรรมังอารัตนนงังสังคังอารัตนนงังเป็นไงกองไฟยาวประมาณ12เมตรเมื่อกี้บอกแปดเมื่อกี้บอก8เมตรกี่เมตร8เมตรมันลามโอ้มันลามกองไฟยาวประมาณ15เมตรเนะี่ยมันจไม่ตายไม่ใหญ่เลยอันนี้รีบเล่าเร็วที่จะไม่ เอาไฟยามาติดห้าเมตรเออหลวงปู่เข็มเก้าหลงกองไฟเฮ้ยพระเลยนะหลวงปู่เข็มเออไฟแดงเลยนะเก้าหลงกองไฟหลวงปู่เข็มเก้าหลงกองไฟเก้าแรกไม่เป็นไรเฮ้ยเก้าต่อไปไฟเริ่มไหมตะบงหลังจากนั้นหลวงปู่เข็มนิ่อยู่อย่างนี้เออใครเห็นก็ว่าตายโอ้ไม่ตายตาย จากกระดูกเชิงการเท่านั้นที่ยังไม่ไหม่ออหลานชายออไปนําเที่ยวกับเพื่อนแสดงว่าองค์นี้ได้สร้างมาจากกระดูกของกูแข้งโหยังยังยกถืออยู่เนี่ยโอ้อตายเลยอหลานชายหลานชายไปนำาเที่ยวกับเพื่อนเออไปทางเรืออไปกัน50กว่าคนเรือล่มเรือล่มตายกันหมดตายหมดเออหลานน่ะ เออมามาเลยรู้จักเจ๊สีไหมเจ๊สีอยู่ไหนนะเจ๊สีขายต้มอยู่ข้างหอนาฬิกาจังหวัดราชบุรีผมยาวๆผมสั้นราชบุรีเจ๊สีใช่ไหมขายต้มขายต้มเมื่อก่อนก็ขายทุเรียนท้ายทเมื่อก่อนขายง้อง้อแล้วเนี่ยไหนมึงให้กูถูกจะอ่านก็ไม่ได้หนอกเออมึงก็มีทุเรียนแจกทั้งลูกก็ให้กูถูกบ้างดิเจ๊สีขายต้มอยู่ข้างเจ๊สีเนี่ยแม่ไม่ไม่มีผัวก็ให้กูสลันเต้ แกชอบขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์อ่าเจสซีา่าเราต่อเจสีไข่ต้มอยู่ข้างหอนิกาจังหวัดราชบุรีเออเป็นลิตรจีดวงทวันหนักหนักประมาณ 4, 4กิโลกรัมสกิโลกรัมนี่เดินจะเดินจริงหรืเดอออือดเดินไปไหนมาไหนเดินอย่างนี้ลูกก็อวยปวดก็อวยนั่งก็อวยแล้วทำยังไงอะมาหาผมเป็อนอะไรเจสซีกองไฟอย่ามาแปดเ้็ดเราปูเข้มแล้วทำยไงอ้าวมีดุปูเข้มคนใช้้อนขูดเออ ขุดแกะแทกแทกขุดนี่เอามือมาลองมือมาลองลองลองนี่มันชะวิวอ๋อมีผงออกมาขุยกระดูกของหลวงปู่เข็มผมบอกว่าเอาไปใส่น้ำเปล่านะเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ตั้งน้โมสามจออพุดทางรัตนนังสังฆางรัตนังธรรมังรัตนังมึงไปจำมันยังไงอ่ะใครใครกระท่องได้พอท่องเสร็จปั๊บให้ดื่มน้ำเช้ากลางวัน สามเดือนตอนนี้ไปดูเจสี่เดินปรเชียวตายอ่ะประธานโ้วยมึงแดกรับป่าสามเดือนมึงอยู่ยังไง <c oughs> ไม่ตายยังไงข้าวป่ามันไม่กินมันโง่ไงเจสี่อ